สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนก็มาพร้อมกับชุดเซตสีนะคะ เป็นของ Colleen นะ มีทั้งสีโปสเตอร์ สีชอล์ก สีเทียนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาเปิดกล่องทดลองใช้งานดูนะคะว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้าง ส่วนกล่องนี้นะคะ เคยลงรีวิวไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่องนะ แล้วก็เลื่อนๆลงมากดดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชอล์กกล่องใหญ่มากนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้านหลังนะ มี สามสิบหก สีค่ะ เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีสีสันสดใสสวยงามน่าใช้อยู่ตามนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีพลาสติกคลุมอีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้ดูสีใกล้ๆค่ะนี้ แล้วก็จะมีหลากหลายขนาดเนาะ หลายสีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเทียนค่ะ สีเทียนก็จะมีตั้งแต่กล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่นะคะ สีเทียนนี้ก็เหมาะกับการร่างรูปนะ หรือว่าเด็กๆใช้นะคะ ก็คือจะไม่เปื้อนเท่ากับสีชอล์กนะคะ ถ้าเป็นสีชอล์กน้ำมันจะค่อนข้างเปื้อนมือเนาะ แล้วก็นี้จะเป็นสีโปสเตอร์นะคะ กล่องเล็กสุดเนี่ยก็จะขนาดประมาณนี้นะคะ อันนี้หยิบสีแดงขึ้นมาให้ดูนะ เปิดฝาครั้งแรกกันเลย แล้วก็กล่องกลางนะคะ ก็จะมีขนาดของตัวโหลใส่สีเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเนาะ กล่องกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ยเทียบกันแล้วก็คือมีสีเหมือนกันนะ จำนวนเท่ากันนะคะ แต่ว่าตัวขนาดของขวดเนี่ยมันจะใหญ่กว่า อ่านี่นะคะ เทียบขนาดนะคะ กล่องเล็กสุดกับกล่องกลางนะคะ แต่ว่าถ้ากล่องใหญ่นะ ก็จะเป็นขวดขนาดใหญ่ แล้วก็มีสีจำนวนสีเยอะขึ้นนะคะ เปิดยากนิดนึงนะคะ นี้ก็ใช้แรงหน่อย แล้วก็ตัวสีนะคะ ก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นกว่ากล่องแบบกลางนะคะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ นี้ก็จะเป็นตัวปากกานะคะ ที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ส่งมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะมีชาร์ตสีโปสเตอร์นะคะ แล้วก็สีสีชอล์กด้วยนะ นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ก็เป็นการทดลองใช้ทั้งสีเทียนนะคะ แล้วก็สีชอล์กด้วยนะคะ สีเทียนเนี่ยพี่ออนก็จะนำมาร่างรูปนะ เป็นเจ้าหมี Duffy นะคะ เป็นหน้าของเจ้าหมีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีชอล์กมาลงร่วมกันนะคะ ให้ภาพมันดูมีสีสันสดใส แล้วก็หนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าตัวสีเทียนก็จะมีความมีลักษณะที่อ่อนกว่าสีชอล์กเนาะ ถ้าเทียบกันนะคะ แต่ว่าก็จะเหมาะกับการร่างรูปนะ ร่างได้ง่ายไม่เลอะมือนะคะ สีเทียนของเขาก็จะมีความร่างรูปได้ง่ายนะคะ อย่างที่บอกนะมันไม่เลอะมือนะคะ สีชอล์กนะคะก็ระบายลื่นเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยตัวกระดาษนะคะ ของพี่ออนก็ใช้เป็นตัวเรเนซองส์เป็นกระดาษเรียบนะคะร้อยแกรมนะคะ แล้วก็ที่แปะรูปไว้ให้นะจะเป็นตัวนี้นะ นอกจากกระดาษเรียบนะคะ ตัวสีชอล์กเองในเวลาระบายก็มีความลื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะลงสีขาวก่อนนะ เพราะว่าไม่มีสีที่ตรงตามที่อยากจะลงเราก็สามารถที่จะปูพื้นด้วยสีขาวก่อนได้ แล้วก็ค่อยลงสี อีกสีหนึ่งนะคะ มันมีความสดเนาะ ตัวสีมีความสดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้สีที่มันอ่อนลงมานิดนึงเนี่ยเราก็ปูพื้นก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มดีเทลหรือว่าปูพื้นอ่อนๆบางๆเนี่ย พี่ออนก็จะใช้สีเทียนนะคะ มารองเอาไว้นิดนึงนะ เพราะว่าเวลาที่ลงสีชอล์กเนี่ยมันจะค่อนข้างสดหนาแน่นแล้วก็เนียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ความแบบหยาบๆหรือว่าเนี่ยค่ะ เป็นเอ่อตรงขอบเนี่ยให้มันไม่เรียบแบบเนี้ย เป็นขนขนตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องเอ่อปูพื้นนิดนึงนะคะ ให้มัน ไม่เรียบจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่จับง่ายนะคะ จับใช้งาน เอ่อถนัดมือนะคะ ทั้งสีชอล์กและสีเทียนเลยค่ะ อันนี้ก็เติมเงานิดนึงนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับรูปค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูแล้วอยากจะเรียนวาดสัตว์ด้วยสีชอล์กแบบจริงๆจังๆนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็ทักมาได้ที่ ไลน์ at official at on art book นะคะ หรือว่าเข้าไปกดสั่งซื้อคลาสเรียนออนไลน์ทางรูปที่แปะทางซ้ายมือนี้ได้ด้วยตัวเองที่ ไลน์ เดียวกันนี้เลยค่ะ หากว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ รีวิวสีแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปไว้นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ